บ่าวภูสวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ วี พี นะครับ ประจำวันที่ สิบสาม ตุลาคมนะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับคำเตือนนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ สำหรับแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ วี พี นะครับประจำวันที่ สิบสอง นะครับตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับแอดบอกว่าเบิ้ลก็มาเบิ้ลจริงๆนะครับท่านผู้ชมมาอยู่ที่มาตองนะครับสี่สี่สี่กับหนึ่งเจ็ดนะครับ ถ้าท่านผู้ชมรูดเบิ้ลก็ได้กันอยู่นะครับ เจาะไม่มาวิ่งไม่มานะครับ ส่วนฮานอยปกตินะครับก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่หกวิ่งหกรูดหกนะครับ ผลก็คือเจ็ด หก สามกับสาม ห้านะครับหก สามก็เอาของพิเศษมาออกนะครับท่านผู้ชมสลับกันนะครับ ส่วนแนวทางนะครับของ ฮานอย วี ไอ พี นะครับก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่หนึ่งนะครับวิ่งหนึ่งรูดหนึ่งนะครับ เข้าเจาะอยู่ที่หนึ่ง สาม สาม หนึ่งนะครับผลก็คือสอง สาม หนึ่งกับศูนย์ ศูนย์นะครับ พิเศษเบิ้ลนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ วี ไอ พี ก็เบิ้ลนะครับวันนี้ปกติน่าจะเบิ้ลนะครับ เพราะว่าสูตรแอดมาเบิ้ลนะครับของแนวทางปกตินะครับ ฮานอยพิเศษนะครับแอดก็จะให้เลขเด่นในตารางนะครับก็จะมีอยู่ที่ สาม สอง หนึ่ง ห้า เก้านะครับ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่สามรองสองนะครับ จับคู่นะครับ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า สาม เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้าแล้วก็ ห้า เก้านะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับ หนึ่งสามสอง หนึ่งห้าเก้า ห้าสองเก้า เก้าหนึ่งสอง เก้าสามสองนะครับ ฮานอยปกตินะครับเลขเด่นในตารางนะครับจะมีอยู่ที่สี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า แปดสองนะครับวันนี้เลขไม่ชนกันนะครับอาจจะเยอะนะครับเน้นวิ่งรูดนะครับ เด่นสี่รองหนึ่งนะครับ จับคู่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่แปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งแปด ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ห้าสอง ห้าแปดและก็แปดสองนะครับ ติดเบิ้ลไปด้วยนะครับท่านผู้ชมสูตรมาเบิ้ลนะครับ สี่สี่กับหนึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับ ศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์สี่ห้า ห้าสี่หนึ่ง ห้าแปดสอง ห้าศูนย์หนึ่งนะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอย วี ไอ พี นะครับ ฮานอย วี ไอ พี เลขเด่นในตารางนะครับก็จะมีอยู่ที่ เจ็ดกับสี่นะครับ เด่นเจ็ด รองสี่ จับคู่นะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สี่หกนะครับตัวกันนะครับท่านผู้ชม ตัวกันอยู่ที่ศูนย์หนึ่งนะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับ ศูนย์เจ็ดสี่ หนึ่ง เจ็ดสี่ สามเจ็ดสี่ ห้าเจ็ดสี่ หก เจ็ดสี่นะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับแอดก็ขอให้พรให้พี่ๆน้องๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนนะครับรวยๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยทุกท่านนะครับแอดก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางฮานอยพิเศษปกติ วี พี นะครับประจำวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับแอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ